Back in nineteen ninety-five, the Thai C D C led a group of N G Os assisting seventy-two individuals in escaping from a secret sweatshop in El Monte, California. Uh, many of the workers had been held under armed guard for seven years, uh, while being forced to work up to eighteen hours a day for virtually no pay. The Thai C D C's advocacy was instrumental to the passage of the Trafficking Victims Protection Act. It led to reforms in the garment industry, broadened the definition of human trafficking to include practices like debt bondage. Victims come from every part of the world.
นายแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ กล่าวย้ำถึงปฏิบัติการช่วยเหลือเหยื่อค้าแรงงานทาสชาวไทย เจ็ดสิบสอง คน จากโรงงานเย็บผ้าแห่งหนึ่งในย่านเอลมอนเต้ รัฐแคลิฟอร์เนีย เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อน ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานและผลงานอันโดดเด่นที่ทำให้ศูนย์ส่งเสริมชาวไทยหรือไทย ซี ดี ซี องค์กรที่ทำงานกับชุมชนไทยในนครลอสแอนเจลิสมายาวนานได้รับรางวัล Presidential Award หรือรางวัลพิเศษจากประธานาธิบดีสหรัฐ ด้านการต่อสู้กับปัญหาการค้ามนุษย์ ประจำปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด
ก็แบบภูมิใจมากเลยที่เขาให้เกียรติเรา แล้วก็เห็นความสำคัญของศูนย์ส่งเสริมชาวไทยกับพนักงานของศูนย์ที่ทำงานหนักมากมาหลายหลายหลายปี <laughs> เพื่อจะช่วยผู้เสียหายคนไทยที่โดนค้ามนุษย์มา แล้วโดยเฉพาะเขาเห็นความหมายของ องค์กรที่เป็นองค์กรไทยแล้วก็ชุมชนไทยด้วยที่ทำงานในชุมชนไทย
เราทำงานเพื่อที่จะช่วยคนที่ตกเป็นเหยื่อค้ามนุษย์ และทุกทีที่เรามีคดีก็คิดว่า ใครๆชุมชนทุกคนจะรู้ว่ามีการค้ามนุษย์และจะช่วยได้ และ คนจะลดลงลดลงทุกปี แต่ว่าจริงๆแล้ว ทุกวันนี้ยังมีคดีใหม่ที่มาที่ศูนย์เรา
หลายทศวรรษที่ผ่านมาศูนย์ส่งเสริมชาวไทยมีส่วนสำคัญในการผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและการยกระดับการต่อสู้ปัญหาการค้ามนุษย์ในสหรัฐ ทั้งในด้านของกฎหมายและการช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์ชาวไทยนับพันคน ทั้งจากการถูกล่อลวงด้านแรงงาน เช่นกรณีคนงานไทยที่ถูกหลอกมาทำงานเกษตรในอเมริกากับบริษัท Global Horizon หรือการมีส่วนทลายขบวนการค้าประเวณีหญิงไทยข้ามชาติในหลายเมืองของสหรัฐเมื่อปีคริสต์ศักราช สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมา
เราจับหลายคดีตั้งแต่เอลมอนเต้นี่เราก็ทำคดี คนงานเย็บผ้าอีกคดีหนึ่งแล้วก็คนงาน ช่างเชื่อมแล้วคนงานแม่บ้านแล้วก็คนงาน เกษตรแล้วก็ผู้หญิงที่โดนค้าเพื่อมาเป็นโสเภณีตั้งสองคดีแล้วหลายคดีนี้ค่ะเป็นคดีที่ เขาเรียก landmark cases แล้วมี impact ที่สูงมากโดยที่ set เขาเรียก set precedent ในกฎหมายเปลี่ยนแปลงกฎหมายแล้วก็ได้ เงินชดเชยมาเป็นหลายหลายล้านให้กับเหยื่อเหยื่อที่ที่ ที่เป็น คนที่โดนค้ามนุษย์ในคดีแต่ละคดีนี้ค่ะ
ชีวิตใหม่ของอดีตเหยื่อค้ามนุษย์นับร้อยนับพันที่ได้รับการช่วยเหลือจากไทย ซี ดี ซี จนเป็นอิสระ มีจำนวนไม่น้อยเลือกที่จะอาศัยและลงหลักปักฐานในอเมริกาต่อไป หลังได้รับความเป็นธรรมและได้สิทธิพำนักอาศัยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ลูกสาวเป็นไงบ้างว่าจะให้เบอร์พี่บัวอยู่
กลุ่มอดีตคนงานเย็บผ้าในคดีประวัติศาสตร์แรงงานทาสที่เอลมอนเต้เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อน ยังคงนัดหมายพบปะเป็นประจำโดยเฉพาะโอกาสในวันครบรอบการได้รับอิสรภาพในเดือนสิงหาคมของทุกปี ขณะที่ปีที่ผ่านมาเรื่องราวของพวกเขาได้รับการถ่ายทอดเป็นส่วนหนึ่งของนิทรรศการบันทึกประวัติศาสตร์การค้าทาสยุคใหม่ให้คนรุ่นหลังได้จดจำที่พิพิธภัณฑ์ Museum of Social Justice ใจกลางนครลอสแอนเจลิส
ถ้าน่าจะบอกว่าความรู้สึกยังเหมือนเดิมยังเป็นคนที่มีความสุขเหมือนเดิมมองโลกในแง่ดียังเป็นคนเหมือนเดิมทุกอย่างแต่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คือมีความเข้มแข็ง ในการที่จะดำเนินชีวิตอยู่ เข้าใจทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและก็พร้อมที่จะให้ความรู้ให้ความช่วยเหลือเสียสละตัวเองเพื่อคนอื่นตลอดเวลานั่นคือที่เปลี่ยนไปก็คือเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมั่นคงขึ้นมีสติมากขึ้นคือคือจะไม่อ่อนแอเหมือนอย่างที่ผ่านไปแต่ว่าเป็นคนที่ให้อภัยคนรักและเมตตาคนยังเหมือนเดิม
ก็ต้องขอบคุณศูนย์ส่งเสริมชาวไทยนะคะที่เขา ช่วยคนไทยมาตลอด ยี่สิบเจ็ด ปีที่เขาตั้งศูนย์มานะคะ เขาก็ไม่ได้ช่วยแต่คนงานเอลมอนเต้แต่ว่าคนงานเอลมอนเต้นี่เป็นเคสใหญ่และเคสแรกที่ ไทย ซี ดี ซี เขาช่วยก็ขอบคุณแชนซี่ค่ะทุกวันนี้เราก็ต้องเจอกันทุกปีค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่างก็ไปหาเขาที่ ศูนย์ไทย ซี ดี ซี ค่ะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือพวกเราตั้งแต่ต้น จนถึงทุกวันนี้ก็ไม่เคยทิ้งกันค่ะ
ศูนย์ส่งเสริมชาวไทยหรือไทย ซี ดี ซี ก่อตั้งเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ด้วยความเชื่อและจุดมุ่งหมายที่อยากจะเห็นทุกคนได้รับสิทธิเท่าเทียม มีสิทธิในการมีที่พักอาศัยและความเป็นอยู่ที่ดี ยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยในอเมริกา ผ่านกิจกรรมและโครงการบริการด้านต่างๆ โดยถือเป็นองค์กรแรกของชุมชนไทยในอเมริกาที่ได้รับรางวัล Presidential Award จากประธานาธิบดีสหรัฐ ซึ่งถือเป็นรางวัลพิเศษที่มอบเพื่อเชิดชูเกียรติให้แก่บุคคลหรือองค์กรที่มีผลงานโดดเด่นในด้านต่างๆของทุกๆปี สุภกิจภัทรธีรานนท์ พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย รายงานครับ
Senator Tammy Duckworth.
พันโทหญิงแทมมี่ ลัดดา ดักเวิร์ธ วุฒิสมาชิกสหรัฐเชื้อสายไทยจากพรรคเดโมแครต ขึ้นกล่าวประกาศชัยชนะการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาตัวแทนรัฐอิลลินอยส์เหนือคู่แข่งคือนางแคที่ ซาวีจากพรรคริพับลิกัน ต่อหน้าผู้สนับสนุนที่เดินทางไปรวมตัวในค่ำคืนเลือกตั้งกลางเทอมที่อาคารแอดเลอร์เพลเนทาเรียมใจกลางนครชิคาโก
That's what I'll be spending the next six years working for, thanks to each of you who cast your ballots these last few weeks. And thanks to each of you who volunteered for our campaign these last few months, caring so much about our democracy, so much that you worked day and night to ensure that our nation's next page is better than its last. So
สวแทมมี่กล่าวขอบคุณผู้สนับสนุนและประกาศเดินหน้าทำงานในสภาเพื่อผลักดันและแก้ปัญหาในหลายนโยบายที่เธอยืนหยัดและเคยลั่นวาจาไว้ ทั้งในเรื่องเศรษฐกิจ ปัญหาการครอบครองอาวุธปืน และสิทธิเหนือร่างกายของผู้หญิงในการทำแท้ง รวมไปถึงการปฏิญาณที่จะปกป้องรัฐธรรมนูญสหรัฐ และยืนหยัดที่จะธำรงความยุติธรรมอย่างสุดความสามารถ
Because our Constitution means that much to me, and because it does so much to protect every single one of us. But lately, we seem to have moved away from the rights enshrined in its pages. We haven't done justice to the justice promise in its sentences and sentiments. So you better believe that in my next term, I'm gonna keep doing everything in my power to change that. I'm gonna roll my wheelchair into every office in the Capitol if necessary, working to ensure that our nation's first great pledge that everyone has the right to pursue happiness.
I expect Tammy, now that she's been reelected, to have more strength, more voice in the opposition of very dark energy that's trying to pull our democracy apart.
ด้านสมาชิกครอบครัวสันทรานันท์ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเชื้อสายไทยในรัฐอิลลินอยส์บอกว่าพวกเขาเชื่อมั่น สนับสนุน และภูมิใจที่มีวุฒิสมาชิกสหรัฐเชื้อสายไทย เข้าไปเป็นปากเสียงในสภาสูงของสหรัฐ
เราคิดว่าคนไทยหลาย ๆ คนไม่ใช่แต่เฉพาะในอเมริกาในประเทศไทยเอง ทั่วโลกก็คงจะ
ภูมิใจ
ภูมิใจที่ว่าแทมมี่ได้เป็นส่วนหนึ่งในรัฐสภาของอเมริกัน
คนเอเชียต้องการ representative ที่เป็น Asian แล้วก็แทมมี่นี่ก็เป็นคนที่มีวาจาดีนะเขาเขาเขาคุยเข้ากับได้คนได้หมด ก็เลยเป็นอย่างเงี้ยเขาพี่คิดว่าเขาจะอยู่อีกนานประมาณนั้น
It is very um, important that we have figures in power, figures in government that represent a lot of these values and just understand and can empathize, because sometimes, you know, there's very good politicians, but they don't always understand where we're coming from. So it is very nice that we have um, that voice.
ก่อนหน้านี้พันโทหญิงแทมมี่ ลัดดา ดักเวิร์ธให้สัมภาษณ์กับ VOA Thai ว่า เธอต้องการสานต่อและรวมกลุ่มสมาชิกวุฒิสภาสหรัฐที่มีความสนใจหารือในประเด็นด้านเอเชีย ภายในรัฐสภาสหรัฐ โดยเธอพร้อมที่จะเป็นตัวกลางชักชวน ประสานให้นักการเมืองสหรัฐเดินทางไปเยือนไทย เพื่อสร้างความเข้าใจที่ดีระหว่างสองประเทศ
ฉันต้องการจะเป็นสวที่ พาสวคนอื่นมาไปเยี่ยมเอเชียนะคะโดยโดยโดยเมืองไทย เขมร เมืองลาว ดิฉันต้องการจะเป็นคนที่จะพาสวคนอื่นไปเยี่ยมต่างประเทศไปไปเมืองไทยไป แล้วก็รายการ พยายาม เอา ชาติไทยและชาติอเมริกายิ่งยิ่งใกล้กันค่ะ
ขณะเดียวกันสวเชื้อสายไทยยังได้กล่าวขอบคุณชาวไทยทั้งในประเทศและในสหรัฐที่ให้การสนับสนุนให้กำลังใจในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งในทุกครั้งที่ผ่านมา
คือขอบคุณมากนะคะชาวบ้านไทยที่ที่อเมริกาและที่เมืองไทยที่เอาใจให้แทมมี่สามารถ เลือกตั้งสำเร็จมาหกปีที่แล้วนี้แล้วก็มีคนไทยอเมริกันหลายคนที่มามาช่วยแทมมี่หาหาเสียงอีกครั้งหนึ่งแล้วภูมิใจมากที่มีคนคนไทยต้องการจะ support แล้วก็ ช่วยแทมมี่สามารถเป็นสวอีกครั้งหนึ่ง
วุฒิสมาชิกแทมมี่ ลัดดา ดักเวิร์ธวัย ห้าสิบสี่ ปี เคยเป็นอดีตทหารผ่านศึกสหรัฐที่สูญเสียขาทั้งสองข้างจากสงครามอิรัก เธอเริ่มต้นเส้นทางการเมือง และได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐรัฐอิลลินอยส์มาแล้วสองสมัยในปี สองพันสิบสอง และปี สองพันสิบสี่ ก่อนจะยกระดับได้รับการเลือกตั้งก้าวเข้าสู่สภาสูงสหรัฐในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบหก ด้วยการมีคะแนนเหนือกว่านายมาร์ค เคิร์กเจ้าของเก้าอี้สวหลายสมัยจากพรรครีพับลิกัน ก่อนที่การเลือกตั้งในครั้งนี้ เธอจะได้รับความไว้วางใจให้เข้าไปทำหน้าที่วุฒิสมาชิกรัฐอิลลินอยส์อีกครั้งเป็นเวลา หก ปีต่อจากนี้ พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย รายงานจากรัฐอิลลินอยส์ครับ
เพราะตอนนี้ปัญหาที่ โฟกัสมากที่สุดก็คือปัญหาเงินเฟ้อครับ
ผู้คนก็เริ่มบ่นๆกันเรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องเรื่องค่าครองชีพ เรื่องเรื่องเศรษฐกิจ
คิดว่าเรื่องเศรษฐกิจเป็นสำคัญนะคะ เพราะว่าเราก็มีร้านอาหารใช่ไหมคะ แล้วก็เพื่อนๆเราด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง
คือ economy เลยค่ะตอนนี้เพราะว่าเรื่องเงินเฟ้อแล้วก็เอฟเฟกต์หลายอย่างเลยนะคะ
ก็คือจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจว่า จะมีการช่วยกับใช้ tax ของเราไปช่วยสนับสนุนทางไหน
ทีนี้เนี่ยคำถามต่อไปก็คือว่า ถ้า เอ่อเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันจะดีขึ้นจริงหรือเปล่า
ประเด็นเรื่องเศรษฐกิจและปัญหาเงินเฟ้อเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญอันดับต้นๆที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเชื้อสายไทยในอเมริกาให้ความสนใจมากที่สุด และมีแนวโน้มที่จะเป็นเงื่อนไขของการตัดสินใจลงคะแนนในการเลือกตั้งกลางเทอมหรือ Midterm Elections ของสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้ แม้หลายคนจะให้ความสำคัญในประเด็นเศรษฐกิจเหมือนกัน แต่ความเห็นและมุมมองทางการเมือง รวมทั้งแนวทางแก้ปัญหาก็ยังคงมีความแตกต่าง
ระบบเศรษฐกิจมันมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ การเลือกตั้งอย่างเดียวครับมันขึ้นอยู่กับ หลายๆอย่างถ้าเกิดเลือกมันก็อยากจะให้เพราะตอนนี้เดโมแครตเขาเป็นรัฐบาลก็ให้เขาทำงานต่อให้จบ
คือรู้เลยว่าดอกเบี้ยก็ขึ้นอะไรอะไรก็ขึ้นไปการคำเลือกตั้งเนี่ยอาจจะช่วยถ้าคนดีๆมาช่วยในเศรษฐกิจของเราอาจจะแบบว่าพัฒนาประเทศได้ดีขึ้นเพราะว่าคนที่เป็นผู้นำเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นการแนะนำว่าจะต้องออกมาในไหนแนวไหนปีต่อไปจะเป็นยังไงอย่างน้อยเราก็มีความหวังนะคะทางเศรษฐกิจของพวกเราค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยด้วยความที่มันไม่ได้เป็นเลือกตั้งใหญ่ที่ไม่มี president คนใหม่เข้ามาที่จะมีแคมเปญชัดเจนว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาเศรษฐกิจอะไรยังไง ถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในในสภาทั้งสองสภาก็ตาม แต่ว่าตราบใดที่ ประธานาธิบดียังเป็นคนเดิม การเปลี่ยนแปลงก็ไม่แน่ใจว่าว่าจะมีมากน้อยได้ขนาดไหน คือการเมืองยังไงก็เป็นการเมืองนะ ต่อให้ วันพรุ่งนี้ริพับลิกันชนะเข้ามาถามว่าเศรษฐกิจดีขึ้นไหม สิ่งแรกที่ริพับลิกันจะทำอะไร คำตอบคืออาจจะยกเลิกการสอบสวนคดี January หก ใช่ป่ะ เพราะมันคือการเมือง แล้วถามว่าแล้วทำอะไรต่อ คราวนี้จะไปเอ่อ investigate Biden ต่อ เออใช่ไหมหรือว่าลูก Hunter Biden ถามว่าจะทำอะไรที่เกี่ยวทำให้เศรษฐกิจมันดีหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน มันก็มันก็มันก็ตอบยาก
หลายคนเชื่อว่าการเลือกตั้งกลางเทอมจะมีส่วนสะท้อนสภาวะทางการเมืองในปัจจุบัน และทำให้มองเห็นทิศทางการเมืองในอีกสองปีข้างหน้าชัดเจนมากขึ้น
มันจะมีผลต่อเราในอีกประมาณ สอง ปีข้างหน้า ซึ่งคำว่ามีผลหมายความว่า สมมุติถ้าตอนนี้คือรัฐบาลชุดนี้ทั้ง Senate กับทาง House ใช่ไหมเป็นของฝ่ายเดโมแครตแต่ว่าถ้าเกิดเหตุผลการเลือกตั้งเกิดขึ้นมาแล้วเกิดเปลี่ยนเป็นของ Republican ก็จะทำให้ House กับ Senate เนี่ยมีฐานเสียงที่ไม่เท่ากันใช่ไหมครับคราวนี้ปัญหาก็คือเวลามีการออกกฎหมายใหม่ มีการออก สิ่งที่จะทำช่วยเหลือประชาชนในอนาคตเนี่ยมันก็จะทำให้ค่อนข้างยากขึ้น เพราะว่าถ้า House กับ Senate เนี่ยไม่ได้เป็นพรรคเดียวกันเนี่ยเวลาทาง Senate หรือ House มาส่งข้อมูลกันใช่ไหมมันก็จะไม่เป็นเป็นทางเดียวกัน แล้วก็จะทำให้เรื่อง policy ต่างๆ ถูก delay มากขึ้น
คิดว่าคิดว่าตัวนี้จะเป็นตัวตัวที่ทำให้ภาพของอีกสองปีข้างหน้าว่าจะเป็นยังไงได้ค่อนข้างชัด เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ หลายหลายคนอาจจะ พอใจหลายคนอาจจะไม่พอใจกับการบริหารงานของไบเดนซึ่งซึ่งโดยทั่วๆไปก็เหมือนกันสมัยทรัมป์ก็เหมือนกันไอ้ midterm election ก็เป็นตัวบ่งชี้อะไรบางอย่าง ในในการที่จะให้เห็นว่าว่าคนรู้สึกไงกับการบริหารงานปัจจุบันสองปีที่ผ่านมาแล้วก็ถ้าไม่เกิดอะไรเปลี่ยนแปลงหรือหรือณเปลี่ยนแปลงตอนนี้ยิ่งทำให้อยู่สถานการณ์ที่แย่ลงไปก็ก็อาจจะเป็นตัวบ่งชี้บางอย่างที่ที่จะทำให้เกิดขึ้นอีกสองปีข้างหน้าได้
ความเห็นต่างทางการเมืองถือเป็นเรื่องปกติของระบอบประชาธิปไตย แต่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวไทยในสหรัฐหลายคนมองเห็นจุดร่วมเดียวกัน คือต้องการให้ความสำคัญในการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งในทุกโอกาส
So เราอยากที่จะ ส่งเสริมให้คนไทยใช้สิทธิ์นะคะ คนที่มีสิทธิ์ไปโหวตแล้วก็ใช้เสียงนะคะ เพราะว่ามันจะมีโอกาสที่เรามีสิทธิ์ที่จะโหวตในทางที่ like มีอะไรที่แบบว่าช่วยลดความเสี่ยงหรือกฎหมายที่ช่วยลดความเสี่ยงกับคนเอเชีย หรือว่าเกี่ยวกับ hate crime ค่ะ
ผมเลยคิดว่าส่วนตัวคือสำคัญ เพราะว่าเราสามารถดีไซน์ได้ว่าคือคนไหนที่จะมาช่วยเราเพื่อ support ใน policy หรือสิ่งที่เราสนใจหรือว่าเห็นด้วยตรงนี้ครับ
เรามีสิทธิ์ที่จะใช้เสียงเราก็ควรจะใช้ครับใช่ไหมครับ เพราะว่า เขาจะได้ได้ยินเสียงของเราคือมันคือการตัดสินใจของเรา คือการเลือกของเรา รัฐบาลได้มาจากการเลือกของเราครับ
ถ้าเราถ้าเราคิดว่าเออเราอยากจะพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ แต่เราคิดได้แต่คิดไม่เราไม่ออกมาใช้เสียงเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรที่จะดีขึ้น ทุกคนต้องออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงค่ะ
ถ้าเกิดเป็นคนไทยที่อยู่ในพื้นที่ที่ อยู่ใน พวก swing vote นะฮะที่สามารถจะไปทั้งไปทางไหนก็ได้ ก็ ควรที่จะ ไปออกไปโหวต
ถ้าเราเป็น ยู เอส citizen ที่นี่แล้วใช่ไหมคะ เราก็ควรจะแบบ ไปออกเสียง เป็นหนึ่งในนั้นเพื่อที่แบบเออจะได้ให้แบบรัฐบาลทำงานได้เต็มที่แล้วก็ตอบโจทย์ในความต้องการของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งกลางเทอมหรือว่าเป็น full term เนี่ยสำคัญหมดเลยนะคะ เพราะว่าคนที่เข้าไปเนี่ยก็คือเป็นคนสำคัญเป็น voice ของพวกเราที่จะต้องไป ให้ความเห็นต้องไปให้ รายละเอียดเกี่ยวกับว่าอันไหนที่เขาจะพัฒนาประเทศหรือว่าสิ่งไหนที่สำคัญที่สุดที่เขาจะต้องเป็น topic ที่จะต้องพัฒนาค่ะ
อยากสนับสนุนให้เด็กไทยน้องๆไทยที่เกิดโตที่นี่หรือว่าเข้ามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็กเข้ามาร่วมมีส่วนร่วมในในในการโหวตนะคะแล้วก็ในร่วมร่วมในในเรื่องของนักการเมือง
A Thai American, I think it's really important to have our voice heard because our voice matters.
ข้อมูลจากองค์กรส่งเสริมการเลือกตั้งเพื่อชาวเอเชียระบุว่า ชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียหรือเอเชียนอเมริกันถือเป็นกลุ่มประชากรที่มีอัตราเติบโตเร็วที่สุดในสหรัฐ โดยมีอัตราส่วนราวร้อยละ ห้าจุดห้า ของจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดในสหรัฐอเมริกา ขณะที่ในการเลือกตั้งในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา กลุ่มเอเชียนอเมริกันถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญ โดยเฉพาะในสนามเลือกตั้งที่มีคะแนนคู่คี่ หรือที่เรียกกันว่ารัฐสมรภูมิหรือ Battleground States พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ